สวัสดีครับ นุร้อยเอ็ดครับ พ้อกันยามมื้อแลงนะครับ หลังเลิกงานนะครับ มื้อนี้ผมกะสิพามาเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงนะครับผม มื้อนี้ได้กระดูกหมูมานะครับผม ผมกะว่าสิเฮ็ดหยังดีเนาะ ผมกะว่าสิเฮ็ดกระดูกหมูผัดพริกนะครับผม กระดูกหมูผัดพริกนะครับผม ได้กระดูกหมูมาแต่ตลาดนะครับ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกิน ทอดกะเบื่อแล้วนะครับผม กะลองเอามาผัดพริกดีกว่านะครับ กินกับข้าวเจ้านะครับผม พอดีผมมีน้ำพริกกะปิเหลือนำ แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับ มีผักนะครับผม วัตถุดิบอิหยังผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับ กับเมนูผัดพริกกระดูกหมูนะครับผม สูตรของผมเองนะครับ <laughs> แซ่บๆ ครับ หลังเลิกงานจักสิกินอิหยังคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง ไป เฮาลงมือเฮ็ดกันครับ ข้าวแลงแซ่บๆ มาครับผม มาลงมือเฮ็ดกันครับ นี่หมูของผมครับ เส้นหนึ่งประมาณนี้ มีเนื้อ มันกระดูกแบบจั่งใดบ่รู้คือกันครับ มีเส้นหนึ่งครับ มาครับ บัดนี้มาลงมือเฮ็ดกันครับ กับเมนูแซ่บๆ นะครับผม พริกสด พริกแห้งนะครับ แล้วก็มีหัวหอมนะครับ ผมใส่เป็นหัวหอมแขกนะครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับ ตำนะครับผม แล้วก็อันนี้สำหรับปรุงแต่งข้างหน้านะครับผม ผักชีกับต้นหอมนะครับผม เดี๋ยวผมสิใส่เอาอันนี้ลงไปโขลกก่อนนะครับ เผ็ดๆ จวดจ๊าด ใส่หอม หัวหอมนำครับ มันจั่งแบบหอมสมชื่อ นี่แหละ เฮ็ดมั่วๆ ไปจั่งซั้นล่ะครับ บ่รู้ว่าจักสิกินอิหยัง เบื่อนะครับผม เดี๋ยวโขลกให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ ผมก็ตำละเอียดเข้ากันแล้วครับผม เฮามาลงมือการผัดเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกัน สูตรมั่วๆ แต่อร่อยแน่นอน บอกไว้เลย ครัวนุร้อยเอ็ด <laughs> ไม่ทำให้ผิดหวัง เปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไป ไม่ใช่ น้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันน้อยนึง นี่แหละ ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็ไม่ได้ว่าผัด ปึ๊บ อิจ๊ะ หอม แดงจึ่งขึ่ง ไม่ใช่ผัดกะเพรานะครับ มันคือซี่โครงผัดพริก ใส่ลงไปเลยครับ <coughs> ของแท้ เราจะคั่วนะครับ คั่วให้มันไม่ไหม้สุกๆ รับรองทำเมนูนี้ข้างบ้านด่านะครับผม <coughs> ด่าพ่อด่าแม่ได้แล้วนี่ ผมก็จะปรุงก่อนนะครับผม น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง ซอสหน่อยหนึ่ง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง ผัดให้เนื้อมันสุก เนื้อหมู รับรองแซ่บ ขาดไม่ได้ ของแท้ น้ำล้างครก นี่ เป็นได เร่งไฟ ต้องใส่หัวหอมลงไปนำครับ มันจั่งหอมเวลาผัดเนาะ นี่ แป๊บหนึ่ง โอเค สาม สอง หนึ่ง เต้นเต้น เป็นไดพี่น้อง เฮ้ย สีสัน นี่แหละ จวดจ้าด แบบแห้งๆ แบบนี้แหละครับ มันแซ่บ แซ่บแล้ว พอ ปั๊บ ปิดแก๊ส ใส่ต้นหอมลงไป นี่ ผักชี เสร็จเรียบร้อยครับ กับเมนูซี่โครงหมูผัดพริกครับผม นี่เป็นได หน้าตาน่ารับประทานมากเลย โอเค เดี๋ยวจะใส่จานไปซิมกันนะครับ ว่ารสชาติมันสิออกมาเป็นแบบใดนะครับผม ไปกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูอิหยังกันเนาะ ซี่โครงหมูผัดพริกนะครับผม เป็นตาแซ่บ แซ่บแน่นอน สีสันหน้าตาแบบ the best นะครับผม นี่แจ่วกะปิเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กินบ่หมดก็เลยสิมากิน มาซิมเบิ่งครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใด อันเผ็ดนี่ของแท้แน่นอน นี่ กินกับข้าวสวย ใส่ได้เลยครับ แบบเครื่องปรุงมันเข้าไปในซอกเนาะ ของกระดูกหมู ผมจะเฮ็ดออกหวาน หวาน หวานเค็มจักหน่อย ผ่านครับเมนูนี่ แซ่บ แล้วก็หอมของ หัวต้นหอมหัวหอมนะครับ น้ำพริกกะปิ ว้าว กินข้าวครับ ตัวปู มะเขือ อ่อนๆ บ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้ มันยัง ซื่อ อ๋อ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน อ๋อ ใช้ได้ครับผ่านครับ ขออนุญาตกินข้าวครับเจอกันคลิปหน้าเฮ็ดเมนูหยังนะครับผมหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ขอบคุณนะครับขอมารับชมแซ่บหลาย ไปลองเฮ็ดมึงครับ สุดยอด บ่เผ็ด แต่ว่าปากแดง <laughs> สวัสดีครับ